มาอยู่กับช่องผมอีกแล้ว วันนี้เรามาแกะซองสุ่มลาบูบูกันนะทุกคน ซองสุ่มลาบูบูนี้เราทำเองนะทุกคน เราไม่ได้บายสีนะทุกคน มาดูแกะกันไปพร้อมๆกันนะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำการ์ดนะทุกคน นี่นะทุกคน แกะเลย นี่ มันจะมีสองซองนะทุกคน นี่ได้ตัวอะไรมาดูกันเลยทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้นเราขอแกะตรงนี้นะทุกคน มันแกะยาก แกะ แกะไม่ไหวนะทุกคน แกะยากหน่อยนะทุกคน นี่ เฮ้ย นี่ นี่นะแกะไม่ออก นี่ทุกคน เราได้เป็นตัว secret นะทุกคน secret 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 นะ secret เราได้เป็นตัว secret นะทุกคน secret เห็นไหมทุกคน นี่ secret บาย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  รอชมคลิปหน้านะทุกคน ให้ฟังอีกนะทุกคน